สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูนกยูงจะมาสอนหน่วยที่ห้าเรื่องงานประดิษฐ์นะคะ หน่วยนี้จะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับงานประดิษฐ์ทั้งหมดนะคะ หน่วยการเรียนรู้นี้นักเรียนจะได้อะไรบ้าง งานประดิษฐ์นะคะ นักเรียนจะได้รู้ความหมายของงานประดิษฐ์ว่างานประดิษฐ์เนี่ยหมายถึงอะไรบ้าง นักเรียนได้เรียนรู้ประเภทของงานประดิษฐ์ ตัวอย่างของงานประดิษฐ์ และนักเรียนจะได้ประดิษฐ์ชิ้นงานจำนวนหนึ่งชิ้นงานนะคะ มาดูความหมายของงานประดิษฐ์ งานประดิษฐ์หมายถึง สิ่งที่คนเราทำขึ้น หรือสร้างเลียนแบบให้เหมือนของจริงตามธรรมชาติ หรือมีรูปแบบแปลกใหม่ไม่เหมือนของจริงตามธรรมชาติ ตามความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนนะคะ ตอนนี้นักเรียนมาดูประเภทของงานประดิษฐ์ งานประดิษฐ์สามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทคือ หนึ่ง งานประดิษฐ์ที่เป็นเอกลักษณ์ไทย เป็นงานประดิษฐ์ที่สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรม ประเพณี และวิถีชีวิตแบบไทยๆ ดังตัวอย่างที่นักเรียนสามารถเห็นได้รอบตัวนะคะ เช่น ตะกร้าสานต่างๆ งานสาน ที่นักเรียนพบเจอในชีวิตประจำวัน ซึ่งนักเรียนสามารถเห็นได้ ในครัวเรือนของนักเรียนนะคะ ต่อไปข้อที่สอง งานประดิษฐ์ทั่วไป เป็นงานประดิษฐ์ที่เกิดจากแนวคิดหรือความคิดสร้างสรรค์ของผู้ประดิษฐ์ โดยมีจุดมุ่งหมายอย่างใดอย่างหนึ่ง มาดูตัวอย่างของงานประดิษฐ์นะคะ จะแบ่งด้วยกันเป็นสองหน่วย ได้แก่งานประดิษฐ์ที่เป็นเอกลักษณ์ไทย ได้แก่งานประดิษฐ์จากดอกไม้สด เช่น ในกิจกรรมวันไหว้ครู นักเรียนก็จะต้องจัดพานดอกไม้ อันนี้ถือเป็นงานประดิษฐ์จากดอกไม้สดที่เป็นเอกลักษณ์ไทย เพราะพานที่นักเรียนจัดขึ้นมาจะนำมาบูชาครูนะคะ ต่อไปงานประดิษฐ์จากใบตองที่นักเรียนพบเจอในชีวิตประจำวันก็ได้แก่ กระทงดอกไม้สดที่เราประดิษฐ์ขึ้นมาในงานวันลอยกระทงนั่นเอง งานแกะสลัก งานปั้น งานจักสาน หัวข้อต่อไปงานประดิษฐ์ทั่วไป งานปั้น เช่นที่นักเรียนพบเห็น ได้ใกล้ตัวก็คือในจังหวัดราชบุรีเราจะเป็นเรื่องของการปั้นโอ่งมังกร ซึ่งใช้ดินที่หาได้ หาได้ง่าย ต่อไปงานประดิษฐ์จากกระดาษและผ้า งานประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ วัสดุเหลือใช้นักเรียนสามารถหาได้ง่าย เช่น ฝาขวดน้ำ หรือ พลาสติกต่างๆที่นักเรียนใช้แล้วนำมากลับมาประดิษฐ์เป็นของต่างๆได้ ต่อไปงานประดิษฐ์จากวัสดุธรรมชาติ เช่นเมล็ดพืชต่างๆ เปลือกไม้ หรือดอกไม้แห้ง สามารถนำมาประดิษฐ์เป็นงานประดิษฐ์ทั่วไปได้ มาดูหัวข้อกระบวนการจัดการในงานประดิษฐ์ เป็นวิธีการจัดการที่ทำให้งานประดิษฐ์เป็นไปตามขั้นตอน และให้งานประดิษฐ์มีคุณภาพ จะมีด้วยกัน สาม ขั้นตอนคือ หนึ่ง ขั้นวางแผนการทำงาน เป็นการกำหนดรูปแบบเพื่อเป็นแนวทางว่านักเรียนจะทำอะไรที่ไหนอย่างไร เวลาเท่าไร สอง ขั้นปฏิบัติตามแผนการทำงาน เป็นการปฏิบัติตามแผนที่กำหนดไว้ โดยเริ่มจากการเตรียมวัสดุ สถานที่ปฏิบัติงาน จากนั้นเริ่มลงมือปฏิบัติตามแผน สาม ขั้นประเมินผลงาน เป็นขั้นตอนในการตรวจสอบว่า งานประดิษฐ์ที่นักเรียนได้ทำขึ้นมา ได้ผลอย่างไร และพบเจอปัญหาอะไรบ้าง ข้อคำนึงในการทำงานประดิษฐ์ หนึ่ง นักเรียนควรเลือกใช้วัสดุที่หาง่าย มีในท้องถิ่น สอง คำนึงถึงความประหยัดและคุ้มค่า วัสดุที่นักเรียนนำมาใช้ไม่จำเป็นที่จะต้องแพง สามารถหาได้ง่ายในท้องถิ่นนะคะ สาม คิดพิจารณาและเลือกประดิษฐ์สิ่งที่เป็นประโยชน์ใช้ได้จริง สิ่งประดิษฐ์ที่นักเรียนทำขึ้นมา นักเรียนต้องคำนึงถึงการนำไปใช้งานได้จริง นะคะ และสามารถนำไปตกแต่งหรือเป็น ของใช้ต่างๆได้ สี่ เลือกใช้อุปกรณ์เครื่องมือได้เหมาะสมกับงาน และใช้ด้วยความระมัดระวัง อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ เพราะถ้านักเรียนไม่เข้าใจเครื่องมือ หรืออุปกรณ์ที่นักเรียนนำมาใช้งาน นักเรียนอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ และเครื่องมืออาจจะชำรุดเสียหายได้ มาดูประโยชน์จากการทำงานประดิษฐ์ จะมีประโยชน์มากมายเลย เช่น ประกอบเป็นอาชีพได้ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ประหยัดหรือนำเศษวัสดุทรัพยากรมาใช้ให้เกิดประโยชน์ สามารถฝึกความคิดสร้างสรรค์ให้กับนักเรียนได้ นำชิ้นงานมาใช้ประโยชน์ได้ เช่น จำหน่ายหรือนำมาใช้ในบ้านเรา ฝึกนิสัยในการทำงาน เช่น จะทำให้เด็กนักเรียนมีความอดทนและรอบคอบมากยิ่งขึ้น อันนี้คือประโยชน์จากการทำงานประดิษฐ์นะคะ ต่อไป เรื่องของงานจักสาน มาดูความหมายนะคะ เป็นผลงานจากหัตถกรรมพื้นบ้านของไทย ซึ่งประดิษฐ์มาเพื่อประโยชน์ใช้สอยในชีวิตประจำวันภายในครอบครัว ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ตะกร้า กระจาดกระบุง กระติบข้าว เป็นต้น วัสดุที่นำมาจักสานส่วนใหญ่จะเป็นวัสดุธรรมชาติที่มีอยู่ท้องถิ่น เช่น หวายไม้ไผ่ ผักตบชวากกกระจูด เป็นต้น อันนี้คือภาพของเครื่องจักสานที่นักเรียนสามารถพบเจอในท้องถิ่นของเราได้นะคะ ก็จะมีกระติบ มีเข่ง มีฉลอม มีกระจาดต่างๆ อันนี้บางบ้านยังยังใช้งานอยู่นะคะ อันนี้คือตัวอย่างตะกร้าจากเส้นพลาสติกที่เราไม่ได้ใช้ไม้ไผ่มาเป็นวัสดุ แต่เรานำเส้นพลาสติก ซึ่งอันนี้เป็นการประยุกต์อีกทีหนึ่งเพราะว่าเส้นพลาสติกเนี่ยจะมีความทนทานมากกว่าเส้นของไผ่ของกกนะคะ อายุการใช้งานก็จะยาวนานยิ่งขึ้น มาดูตัวอย่างงานประดิษฐ์จากตะกร้าเส้นพลาสติก
ค่ะนักเรียนวันนี้ครูนกยูงจะมาสาธิตการสานตะกร้า
นะคะ อันนี้คือขั้นตอนการทำ ตะกร้าสานจากเส้นพลาสติก
จากเส้นพลาสติกนะคะเพื่อนำไปใส่ของ
นักเรียนสามารถดูขั้นตอนการทำได้ดังต่อไปนี้ค่ะ
ได้ตามที่นักเรียนต้องการนะคะ อันนี้คือตะกร้าที่เราจะทำการสานกันนะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีเส้นพลาสติกนะคะ จะมีขนาดตามที่ครูได้ลงในสไลด์นะคะ แบ่งเป็นขนาดจำนวนเท่าๆกันที่ครูใช้คือจำนวนอย่างละแปดเส้นนะคะ และอุปกรณ์อย่างคือกรรไกรนะคะ เรามาเริ่มทำการสานกันเลยนะคะ อย่างแรกให้นักเรียนนำเส้นลายที่เราต้องการเนี่ยนะคะ ตั้งเป็นสี่เส้น แล้วจะเหลืออีกสี่เส้นใช่ไหมคะ ให้นักเรียนสานขัดกันเป็นลายขัดแบบนี้ ยกนะคะ ยกข่มยกข่มแบบนี้ ชั้นที่สองก็สานสลับกันไปนะคะ จะได้แบบนี้ สานจนครบสี่เส้นนะคะนักเรียน นักเรียนก็จะได้แบบนี้ รูปทรงแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วหนูต้องทำการล็อกเส้นทั้งสี่มุมนะคะ เพื่อไม่ให้เส้นที่เราสานเนี่ยหลุดออกจากกัน เพราะว่าเส้นพลาสติกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดิ้นนะคะ ค่อนข้างที่จะสานยากนิดนึง แต่การใช้งานค่อนข้างที่จะทนทานนะคะ เมื่อเราล็อกเส้นแบบนี้ ให้นำเส้นสีขาวเนี่ยมาขึ้นลาย ขึ้นแบบนี้ โดยการให้หนูพับ เส้นที่นอนตรงนี้นะคะ ทั้งหมดตรงนี้ พับขึ้นเพื่อเป็นการขึ้นทรงของตะกร้านะคะ พับขึ้นทั้งสี่มุมเลยนะคะ พอพับขึ้นทั้งสี่มุมเสร็จก็จะเริ่มได้รูปทรงของตะกร้า แต่เทคนิคในการทำต้องให้ พยายามให้เส้นเนี่ย ชิดกันนะคะนักเรียน เพราะว่าไม่งั้นตะกร้าของหนูเนี่ย จะเป็นรูได้นะคะ เวลาใส่ของก็จะหลุดออกมาได้นะคะ ต่อไปให้นำเส้นสีขาวมาสานเป็นลายขัดนะคะ นักเรียนให้นักเรียนสังเกตดูนะคะ อันนี้คือก้นตะกร้า จะมีทั้งหมด สี่มุมด้วยกัน ให้เราสานทีละมุมนะคะ อ่าเดี๋ยวครูจะเริ่มสานมุมนี้ก่อน เส้นที่นอนอยู่ตรงเนี้ยคือเส้นที่เราขัดไว้ใช่ไหมคะ ให้หนูดึงออกมา ดึงออกมาก่อนที่จะสานนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นตะกร้าของหนูเนี่ย จะมีช่อง นะคะ จะไม่สามารถใช้งานได้ พยายามจับเส้นให้ชิดกันนะคะ นักเรียน ก็ให้เราสังเกตนะคะ สานลายสานเหมือนเดิม แบบนี้ นะคะ สานสลับไปนะ สานแบบนี้เลย คมยกคมนะคะ เส้นต่อไปก็สลับกัน แบบนี้นะคะ ให้เหลือปลายไว้นิดนึง พยายามจับเส้นให้ตรงกันนะคะ สานจนครบจำนวนเส้นจำนวนความสูงของตะกร้าที่เราต้องการขึ้นไปอย่างนี้นะคะ เราก็จะสานไปมุมนี้เรื่อยๆ หมุนมาอย่างนี้นะคะ เมื่อสานครบแล้ว ก็จะได้รูปทรงแบบนี้ จะเหลือปลายแบบนี้ ให้เราสานเก็บเหมือนเดิมนะคะ นักเรียน สานเก็บเข้าไป สานเก็บเข้าไปนะคะ ค่อยๆทำ สานเก็บเข้าไปอย่างนี้ นะคะ โดยสานเก็บทีละชั้นนะคะ เริ่มจากชั้นล่างก่อน ให้หนูสานไป ตามรอยของลายสานนะคะ สอดเข้าไป สอดขึ้นเข้าไป สอดเดินหน้าไปนะคะ อย่างนี้นะคะ จะเริ่มเป็นรูปทรงตะกร้าแล้วนะคะนักเรียน หนูก็ดึง ดึง ดึงให้แน่นนะคะนักเรียน ก็จะได้รูปทรงแบบนี้นะคะ ตะกร้าแบบนี้เลย เสร็จแล้ววิธีการเก็บ เส้นด้านบนนะคะ ให้หนูทำแบบนี้ ก็ พับลงมา พยายามดึงให้ตึงนะคะ อันนี้คือก้นตะกร้า พยายามดึง ดึงเส้นเนี่ยให้ตึง แล้วแต่เวลาดึงต้องดูฝั่งตรงข้ามด้วยนะ ไม่ใช่ดึงแล้วเส้นด้านฝั่งตรงข้ามหลุดออกมานะคะ เราต้องสานใหม่เลย พอดึงเสร็จวิธีการเก็บจะเหลือปลายตรงนี้ใช่ไหมคะ ให้หนูตัด กะเอานะคะ ตัดปึ๊บเพื่อสอดตรงนี้ ปลายคมๆตรงนี้เข้าไปซ่อนไว้ มันจะเป็นลายขัดนะคะนักเรียน ทำอีกอันนึง ถ้าอันนี้ เราจะพับอย่างนี้ไม่ได้ ตรงนี้จะโผล่ใช่ไหมคะ ก็เหมือนกัน พับเข้าไป แล้วหนูก็สอดด้านในอย่างนี้ ถ้าเหลือเส้นตรงนี้หนูก็ตัดนะคะ เหมือนกันทำโดยรอบ ทำโดยรอบเลยนะคะนักเรียน ทำโดยรอบตะกร้าเลยนะคะ ด้านข้างก็สานไปเรื่อยๆเหมือนกัน สานเก็บไปเรื่อยๆนะคะ สานเก็บ ถ้าเหลือปลาย ตรงนี้ถ้าสามารถสอดได้โดยไม่มีปลายโผล่มาก็เก็บอย่างนี้ได้เลยนะคะ เก็บแบบนี้ได้เลย เก็บโดยรอบ นะคะ เราก็จะได้ ตะกร้า สำเร็จ แบบนี้นะคะ นักเรียนสามารถนำไปประกอบเป็นอาชีพเสริมของเราได้ นะคะ ตามท้องตลาดที่ครูเคยเห็นเนี่ย เขาจะขาย ใบละ ยี่สิบ บาทนะคะ เป็นใบขนาดนี้ ใบเล็กแบบนี้นะคะ นะคะ ถ้านักเรียนดูคลิปวิดีโอของครูแล้วฝึกจนมีความชำนาญเนี่ยก็สามารถนำไปเป็นอาชีพ เสริมได้นะคะ หรือไม่ก็อาจจะประดิษฐ์ใช้เองในครัวเรือนของหนูก็ได้ อาจจะดัดแปลงเป็น รูปทรงที่ใหญ่กว่านี้นะคะ ตามที่เราต้องการได้เลย ส่วนวัสดุเนี่ยเส้นพลาสติกนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้าน เครื่องเขียนนะคะ ก็เขาก็จะมีแบ่งขายด้วย นะคะ นักเรียน เป็นวัสดุที่หาได้ไม่ยาก แล้วก็ สามารถใช้งานได้ทนค่อนข้างที่จะทนทานเลยนะนักเรียน เพราะเป็นเส้นพลาสติกนะคะ ค่ะ อันนี้คือครูทำไว้หลายใบ หลายขนาดหลายสีนะคะ หลายขนาดหลายสีเลย ค่ะ แบบนี้นะ ไงครูก็ขอฝากคลิปวิดีโออันนี้ให้นักเรียนได้ศึกษา และนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะ ครูขอจบคลิปการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ